นี่ค่ะทุกคนยายพามาดูปลูกน้อยหน่าค่ะนี่ ปลูกหน้าสวนเลยค่ะนี่ ที่ว่างๆยายก็เลย อยากลองปลูกดู นี่ มารดน้ำกันจ้าปลูกเสร็จแล้วก็ รดน้ำ นี่ รดน้ำงามๆนะจ๊ะ งามๆนะจ๊ะ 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 ปลูกแล้วก็รดน้ำนะคะทุกคน ปลูกน้อยหน่าแล้ว ตอนนี้ก็มันกระจิ๋วหลิวจิ๋วหลิวเอาเอาอะไรนี่ อะไรอะไรอยู่ในบัว เดี๋ยวให้ทุกคนดู โอ้ย สารพัด เนาะเมื่อกี้ก็ได้ปูตัวหนึ่งเอานี่ไปเจออึ่งอ่างอีก นี่ เจออึ่งอ่าง ไหนล่ะ ไหนล่ะลูกออกมา นั่นนั่น นั่นค่ะอยู่ในบัวไม่น่า เทน้ำไม่ค่อยออก โอ้ยเจออึ่งอยู่ในบัว โอ้ไปแอบอยู่แต่ตอนไหน น้อยหน่า ปลูกบักเขียบ ตาจะไปไหน
ไป หาเงินเล็บจ้ะ
เออไปเฮ็ดหยัง
เอาไปตอง
เดี๋ยว
หาพวกปีแล้วมัน
เออปีอยู่บ้านมีสามหัว
เนี่ย
จ้าไปเอาเด้อ
ไปเบิ่งก่อนคันพอก็บอกไปเอาคันสาม
เออ จ้าจ้าหน่อไม้มุนน่ะหน่อไม้ก็มีหน่อไม้ซิ่งมาเอาเด้อ ไม่ขายแพงหรอก เออ
ทุกอย่างมีหมด
จ้า <laughs> ปลูกทุกอย่างที่กินได้ <laughs> จ้า นี่ค่ะ อึ่งอ่าง อึ่งอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่าง อึ่งอ่างเดี๋ยวเราไปปล่อยกัน ปล่อยไว้ในสวนเรานี่แหละอยู่แถวนี้แหละค่ะทุกคน ไป อยู่นี่แหละลูกอยู่ใกล้ต้นมะพร้าวเนี่ย ไป อยู่ตามธรรมชาติ ไม่เอาไว้ข้างนอกนะคะเอาไว้ในสวนตัวเอง เพราะว่าข้างนอกสงสัยไม่แน่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมีหมามีแมวอะไรนี่อยู่ในนี่ไม่มีแมวมีหมาเข้ามาได้ แอบเข้าไปแล้วเข้าไปในพงหญ้าโอเคปลอดภัยแล้วลูกไป จ้า จบคลิปแค่นี้นะคะยายพามาปลูกน้อยหน่า อันนี้อะโวคาโด อะโวคาโดของยาย จะได้กินไหม จะได้กินไหมนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ใกล้ต้น อยู่ใกล้ต้นมะขามค่ะทุกคนเนี่ย มะขามใหญ่ แล้วมันมีร่ม เขาก็จะเอ็นหนีเนี่ยหนีร่ม เนี่ย เนี่ยหาคนมาตัดกิ่งออก แต่ไม่ตัดหมดหรอกค่ะ ต้นมะขามเป็นร่มเงาดิ สงสารเขาปลูกตัวปลูกตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่ ก่อนที่เราจะมี ที่ตรงนี้นะคะ นี่อะโวคาโด นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ สองต้น ต้นที่สามตายค่ะ ตายแต่ว่า ยายยายว่าตายแล้วยายก็เนี่ย ยายก็ไม่ถอนทิ้ง เสร็จแล้วพอมีฝนขึ้นมาเขาก็แตกขึ้นมาจ้ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะ ต้นอะโวคาโดนั่นเนี่ยแตกขึ้นมาก็เลยทายว่าไม่ตายรอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ยายพาเที่ยวสวน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ